นี่เป็นบักหุ่ง ซ้อนแล้ว นะ จะได้บิดไปขายละ ต้นบักสูงเด้อพุ่นน่ะ เป็นหน่วยตั้งแต่เพี้ย ฮอดปลายกักพุ่นน่ะหน่วย พุ่นน่ะ ดกคัก ฮอลแลนด์กินไปเคิ่ง ทั้งกินทั้งขายไปทั้งแต่ขวน นั่นก็สุกหวาน ฮอลแลนด์ไปเคิ่งต้นแล้ว ยังแต่ขวน สุกหวานหวานฮอลแลนด์นะ ดกคือกันฮอลแลนด์ก็ได้ พุ้นต้นนั่นก็ดกคักพุ้นน่ะ ต้นแห่งต้นใหญ่พุ้นน่ะ ใหญ่คักคือกัน ทั้งดกทั้งใหญ่พุ้นน่ะต้นน่ะ แล้วฮอดปลายกัก ตั้งแต่เหง้าไปซ้อนคือกันตัวนี่ ซ้อนแล้วพุ้นน่ะ ซ้อนคักแล้วพุ้นน่ะ โอ้ เป็นต้นหน่วยใหญ่ๆ ดกคักบักหุ่งต้นนี่พุ้นน่ะ จ้ะ เป็นตั้งแต่ลุ่มเพี้ย ต้นบักใหญ่ ดกคักดกแน่